ไอ้ พี่ยังไอ้เคยไปส่งผมอยู่นะตอนนั้น
อ้าวไงขึ้นหน้าปีนี้เนาะมึงซื้อปัญญามันบ่เนี่ย
ครับ
ไปโม่มึงบ่
จอบครับ
บักจอบ
ครับ
นั่นแขวเล็บตีนมึงน่ะ
เตรียมตัวจับจองได้เลยครับพี่น้องครับมือนี้หนังบ่มีท่านผิดหวังอยู่แล้วครับ
อยู่ไหมนะ บอกปัญญาอยู่ไส มึงอยู่ไส ทุกคนถ่ายอยู่ปัญญา บ่ออกมาบ่สาย
โอ้ยกูยอมอีหลี
ห้ามมาจีบปัญญาหนู
มุกหวง ไปบอกกับปัญญาเลยว่าอย่ามาจีบเอื่อย โตไผโตมัน
อีเรณูน่ะมันมักมึงแบบผู้บ่าวผู้สาวได้ปัญญากูก็หูอยู่กูอุกอังอยู่นี่มันบ่บอกมื้อนี้ มื้อหน้าก็ต้องบอก เขามีเรื่องสิบอกเรณู เขาว่าเฮา
บ่ต้องเว้าปัญญา คอยเบิ่งตาเจ้าก็ฮู้แล้วว่าเจ้าสิเว้าหยังเก็บไว้ในใจซะเถอะเฮายังเป็นเด็กน้อยอยู่ฮอดเวลาแล้วเฮาจังเว้ากัน
โอ้ยหุ่นหวยเด้
อย่าบอกได้ว่ามือที่สามน่ะ
เขาเป็นหมูกับปัญญาแต่กับผมนั่นความสัมพันธ์ยังคลุมเครือคลุมเครือ
เจ้ายังบ่ลืมเขาอยู่บ่
รถกระเทาคนก็คือสิเทาเนาะ
งามแต่เจ้าของอะเนาะ อีหวก
ไอ้พาดว่าปัญญามันมักมิวอีหลีอยู่บ่
ถามแบบนี้เนี่ยมันหึงหรือมันหวงเนาะนี่
ของของไผไผกะหักไผกะหวง
ดองแดงดองแดงดองแดง
มึงสิคิดหอนมันในวันที่อีเรณูมันบ่อยู่กับมึง
แบบเรียนสมัยปู่ย่าชายปัญญากับเด็กหญิงเรณู